เดือดครับคุณผู้ชม วันนี้ 28HB News พาไปดูภารกิจสุดเข้มของกองกำลังบูรพา ที่ตอนนี้กำลังเดินหน้าปิดช่องลับชายแดนไทยกัมพูชาแบบไม่มีพัก งานนี้ไม่ใช่แค่ตรวจป่า แต่มันคือการตัดเส้นทางของกระบวนการผิดกฎหมายให้จบสิ้นจากแผ่นดินไทย เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ กกล.บูรพา พร้อมหน่วยงานความมั่นคง กระจายกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายแนวชายแดนอำเภอตาพระยา อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เพื่อปิดช่องทางธรรมชาติที่มักถูกใช้ลักลอบเข้าออกประเทศ จนมาถึงรั้วสังกะสีสีเขียวติดแนวคลองต้องสงสัย พบทั้งบ่อเลี้ยงกุ้ง และที่พักแรงงานกำลังก่อสร้าง เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจละเอียดทันที เพราะพื้นที่ลักษณะนี้มักถูกใช้เป็นท่าข้ามลับของพวกเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบัญชีม้าที่ข้ามไปมาเพื่อฟอกเงินและหลอกประชาชน เท่านั้นยังไม่พอครับ เจ้าหน้าที่ยังลุยต่อไปที่ลานรับฝากรถบารมีใหญ่บ้านวังมน ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญประเทศ ตามเบาะแสว่ามีรถยนต์เพิ่มขึ้นผิดปกติในช่วงปิดด่าน ตรวจแล้วพบรถค้างในพื้นที่ 23 คันเต็มๆ กกล.บูรพายืนยัน เราจะยกระดับการตรวจชายแดนเต็มกำลัง เพื่อสกัดขบวนการผิดกฎหมายและปกป้องความมั่นคงของประเทศชาติ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับปัญหาช่องลับชายแดนแบบนี้ เห็นด้วยไหมที่ต้องเข้มกว่านี้อีก คอมเมนต์มาวิเคราะห์กันหน่อยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม 28HB News ข่าวจริง เดือดจริง จากสนามจริง